อยากแจ้งก็แจ้งดิแจ้งเลยอยากโดนแบนพอดีเลยแจ้งเลยกูอยากจะรู้ว่ากูผิดกฎอะไร ไปแจ้งเลย ไปแจ้งมา come on อยากแจ้งก็ไปแจ้งครับผมไม่ได้ท้าทายนะแต่ถ้าผมผิดผมยอมรับอยู่แล้วไม่ติดอยู่แล้วไป
อันนี้คุณเข้าใจคำว่า story หรือเปล่า
อันนี้เล่นครั้งแรกปะเนี่ยถามก่อน ขอรถว้าครับรอแป๊บ
น้อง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 ขอดูหน้าโรงพยาบาลด้วยเดี๋ยวพี่ถามคำประกาศแบบ
โอ้ยกูรู้ละ
เชื่อกูยัง เชื่อกูยังเหรอว่าขนาดไหนอะ
ไอ้ก้าวแทบระเบิดอะเมื่อกี้
ของแล้วมันจะมี9 คน
เอา3 อันเลยก็ได้ค่ะ
เราวิมเรียกเพื่อนรวมหน้าโรงพยาบาล
ทำไมเรามี9 คนมา
เราเรียกเพื่อนรวมหน้าโรงพยาบาลดิ
สูงสุดแล้วมันไม่เจอเลยก็ไปสอง
เหี้ย
พี่โอมทำให้ชิน airdrop 4-5 คน6 คน คนอยู่ก็ไม่มา
ไม่เป็นไร ปล่อยคนอื่นได้ไปปล่อยให้แก๊งอื่นมันดันของด้วยเราตามบ้าง เรานำมาไกลแล้ว
คนนี่แหละพี่ พระเจ้า
อยากเล่นมันก็เล่นวงประชาชนก็ได้อะไรเงี้ยบ่ายสามอ่ะ
ไอโชคมันชอบเล่น เป็นไงไอโชคได้มั้งปะ
ช่วงแรกๆอ่ะเยอะพี่แต่ช่วงหลังๆโดนละ
เน้นมันใช่ไหม
แล้วผมไปตีผู้หญิงผมโดน ผู้ชายลุมเซิงอ่ะ
มันปกป้องอะดิ
มันเข้าผม2-3 ตัว
แม่งมีนี่ด้วยไหมพี่แก
อะไรมันแล้วบัฟใหม่
ไม่
อะไร
มันเป็นวงแบบใครโดนวงกลายเป็นหมูอ่ะ
คือทำอะไรอันนี้คืออะไร สำหรับอะไรวะ
แบ็คคิงบาร์จากแบ็คคิงบาร์เปล่า
แล้วกูเล่นไม่เป็นด้วยเกมอ่ะไม่รู้เรื่องเลย
BKB อ่ะการฐานะ
พี่โอพูดอะไรกัน
เวทอะกันเวท
พูดอะไรกันเนี่ย
ลูกละเท่าไหร่ลูกละแสน
เลื่อนไหลอ่ะ
ละแสน
อ๋ออันนี้
แสนใช้ได้แค่เนี้ยใช้ได้แค่10 วิ
ไปบัฟแก้กันอ่ะ
โอ้ ใครเอาก็เอาอ่ะ
เหมือนแบบมันบัฟป่ะ
เรือแสนชั่วโมงใช้ได้1 ครั้งหรือเปล่า
แบ็คคิงบาร์ดี
ซื้อได้7 ลูกเลยทีเดียวทีเดียวได้7 ลูกเลยป่ะ
ใช่
ใช่เหรอ
ลูก
ถามเขาครับ
ต้อง7 ลูกดิ
7 ลูกก็7 แสน
แล้วก็มีฮากิเราอีก3ป่ะ
กดมั่วหมดเลย
ใครคุมไฟอ่ะ
แต่วงนั้น
เอาไว้บัฟแก้กันอ่ะ
ที่แบบโดนแล้วกลายเป็นหมูอ่ะ
กลายเป็นหมูทุกคน
ดีแล้วคืนล่างเขาคืนล่างให้
แต่เราน่าใช้ที่มันลบล้างอ่ะพี่เวลาคนอยากกินยากัน
ยากันแม่งปืนก็ทำ
มันกดได้แค่รอบเดียวดิมันเอามา2 ขวดแล้วก็จบแล้วพี่
มันต้องมีดีเลยในการดื่ม
เดี๋ยวกูถ่ายจอให้เอาเดี๋ยวเผื่อจะได้ไปทำเป็นแนวทางนะถ่ายจอให้แป๊บ
โอ้
ถ่ายจอให้รายละเอียดเนี่ยกูก็ถ่ายรายละเอียดให้เลยเนี่ยเอาไปทำง่ายๆเลย
เปลี่ยนชื่อนิดหน่อย
ไม่งกครับผมไม่งกครับผมแต่ก็คิดเอามีสมองก็คิดเอาอะว่าสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำอะ
มันบอแมนเด้อมันบอแมน
นี่มันกด debuff มาแล้วเรากด buff สวนมันก็แบบล้างเหมือนล้างสถานะ
ดีพี่ เป็นไงบ้างพี่ทางนู้นสบายดีไหมอ่ะ
ใช่พี่แจ็คพี่
ว่าไง
โอ้ยมันไม่มาคุยกับเราเลยพี่มาจะเอาเราแน่
เออมาเถอะ
พี่ชายแม่งแข็งผมบอกเลยพี่มันแข็งจริง
รอผมแป๊บนะพี่ต่อ อ้วนวันโชค
แกอะไรเฮียบูไอเด็ก
โอเคมึงอ่ะไอเป็ดพี่วันโชคพี่ ทำอะไรนี่ผมเจอพี่ตั้งหลายวันนะ
ดูเด็กเหี้ย
ครับพี่เด็กดี
ฟ้ามันสั่ง
แกมึงใกล้แตกกันวะ
ไอ้อ้วนเป็นไร
พูดเอาว่าปากมันดีไปเอาว่าปากดี
เหี้ยอ้วน
ผอมตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้อ้วนเลย
โอ้แต่หน้ามึงผอมมา
อ้วน
เราตีกาแฟปะมีกาแฟปะ
แล้ว
โคตรเดียว
วันโชคกันนะครับ
มีกาแฟปะ
อะไรวะ
เธอไอ้บูบอก
ไปดูแต่มันให้คุยกับสายสี่
คิดถึงเลยคิดถึงคิดถึง
วันโชค
ไม่หรอกสายสี่มันเฮียสายสี่มันคุยคนอย่างน้อยใครไปเอามันวะ
โอ้
นี่อ่ะเดี๋ยวผมถาม
จะเองนะพี่ชาย
ลูกพี่ไปไหนไวะไอ้เหี้ยแหนมอะ
ก็คนมึงน้อยจริงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันไม่
มาเดี๋ยวก็หาย
มันทำพี่มันทำ
โอ้ยเหี้ย หายเลยกูไม่ค่อยเจอมันเลยนะเว้ย
อะไรมึงจะเล่นอะไรเหี้ยอะไรมึงพูดอะไรก็พูดไปดิ
ผมคิดถึงพี่ไง
คิดถึงเหมือนกันน้อง
ไอ้อ้วนเอ้ย
โอ้ยควายเหี้ยผอม
ผมคุยอะไรก็มานี่ดิ
สวัสดีครับ
คุยดิถ้ามันอยากคุยก็ให้มันมาคุยดิ ปล่อยมันดิให้มันมาคุยพี่
เมื่อวานน้องเมื่อวาน
ก็ให้แม่งแจ้งดี อยากแจ้งก็แจ้งดีแจ้งเลยอยากโดนแบนพอดีเลยแจ้งเลยกูอยากจะรู้ว่ากูผิดกฎอะไร
เป็น story ไง
ไปแจ้งเลย ไปแจ้งมา come on
พูดดิก็ไปพูดกันดิไปพูดกับคนที่ล้วงดิ เออ
อะไรครับมีอะไร
ที่คุณแจ็คกี้จบผมอ่ะ
แล้วไงครับ
ยังไม่ได้เป็น story กันครับ
คุณเข้าใจคำว่า story จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจครับเข้าใจ
แล้วคุณที่คุย TC นี่คือเรื่องที่คุณนินทาผมลับหลังนี่คือไม่ใช่ story เหรอ
ไม่ที่คุยที่ TC เนี่ยคุณมาคุยเรื่องที่บอกว่า
ไม่
จะเรียกตังค์ผมเพราะว่าค่าหมั่นไส้
อีก เรื่องนึงอีกเรื่องนึง
เรื่องไหนครับ
ก็เรื่องที่คุณคุยกับพี่โพพี่โอมไง อยากแจ้งก็ไปแจ้งครับผมไม่ได้ท้าทายนะแต่ถ้าผมผิดผมยอมรับอยู่แล้วไม่ติดอยู่แล้วไปแจ้งเลยครับ
ไม่ผมไม่ได้แจ้งครับแต่คืออันนี้คือเรารับ story กันแล้วเหรอผมไม่ได้แจ้ง
มันไม่เกี่ยวกับการตอบรับครับผมมีกับคุณตั้งนานแล้วหรือเปล่า
ที่คุณมาเรียกตังค์ผมแล้วผมไม่ให้เหรอครับเป็น story เหรอ
อ่ะใช่ครับทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ story ยังไงอะผมถามหน่อย
แล้วมันไม่ใช่ยังไงอะครับตอบผม
เออ อันนี้คุณเข้าใจคำว่า story หรือเปล่า
อันนี้เล่นครั้งแรกปะเนี่ยถามก่อน
เล่นมานานแล้วครับ
เออ
เล่นมานานแต่ไม่เข้าใจคืออะไรอ่ะ
story มันเกิดขึ้นคือ TC ให้เล่นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่คืออันนั้นอ่ะอันนั้นคือระบบแก๊งครับอันนั้นคือส่วนระบบแก๊ง
ไม่แล้วถ้าผมไม่รับคุณมาตีผมเรื่อยๆผมก็บอก TC
ก็ไปบอกสิครับไปบอกเลย
เออ
ไปบอกเลย
มาพูดอย่างนี้แล้วได้อะไรอ่ะ
โอเคครับโอเค
ไปเลยครับเชิญเลย TC เชิญเลยครับ
มีครับเอาอย่างครับได้เลยครับ
ไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจความหมายคำว่า story เลย คือมึงโดนแทงเท่ากับมึงเปิด story กันนะ
หนู ID
TC ช่วยอะไรมาได้เหรอ TC มันเอาไว้ไกล่เกลี่ยไม่ใช่เหรอ
ID 9986ครับ
คอยดูนะ มึงไปพูดอะไรเป็นร้อยเป็นคำอ่ะเอาให้ TC ตัดสินเลยครับ มึงเชื่อกูดิ
ครับ
อึดอัดจัดอะคำเนี้ย ใช่ไหมตั้มTC ตัดสินเลยครับ พูดเป็นร้อย TC ตัดสินเลยครับ
ที่นู่นเป็นไงบ้าง
รูปหล่อ
ไม่ได้นะ
น่าจะไปเรียกมันน่าไป TC
ใช่หรอ
กูว่ามันน่าจะไป TC
ไปดิไป
ครับยารอเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เบลล่าส้มไปไหม
ห่อรอนะ
ให้เขาเรียกก่อนวะ
ครับยารอมันเรียกเลย
นี่เดี๋ยวคนที่เบิกรถให้ยืม
เจ๊มา
คำว่า story อ่ะ
สวัสดีครับพี่ชายใช่มีสงครามแล้วหรอ
ผมไม่รู้เออ
พี่แจ็คครับพี่แจ็ค
เราเขาไม่เข้าใจเราก็บอกว่าครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
ครับ
ป้าไปเบิกรถให้หมอชุดส้มรับเคสหน่อยรถอะไรก็ได้รถอะไรก็ได้ป้าไปเบิกเขาหน่อยรถหนูบักเบิกให้เราเขาบัก
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
ด่วน
เลข
ด่วน
ว่าเราอะต้องไปดีไอ้ดีว่ะ
เรา
กวนรถไปอันดับใช่
2-2ใช่ปะ
ทันปะ
10 เดือนแล้วรอดช้านิดนึง
บอกเพื่อนเราดิบอกไปเอาดับก่อน